สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะ
ั
ับ
บสวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Love to Wrong แล้ววันนี้บอกเลยว่าพระเอกตลอดกาล
ใช่
ครับ
อยู่ข้างๆผมแล้ว ขอต้อนรับพี่หนุ่มศรรามสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับพี่อ๋อมสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ะ
เอครับ
เป็นพระเอกตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะ
ถึงปัจจุบัน
ยังทำไมเหมือนเดิมเลยอะพี่ดูแลตัวเองไงอะ
ไม่เหมือนเดิมหรอก
เหมือนเดิม หน้าเหมือนเดิมเชื่อหนู
ก็ไม่เครียดครับไม่เครียดแล้วก็ออกกำลัง
เป็นคนไม่เครียด
อ๋
กาย
อืม
อ
ใช่ก็เล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อเล่นบอลเก่งด้วย
แล้วยิ่งตอนนี้ มีลูกด้วยก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะว่าอยากจะแบบอยู่กับเขานาน
อืม
ลูกมาด้วยวันนี้น่ารักมากน้องวิจ
ๆมาด้วยวีจิ
ิ
อืม
ใช่ อันนี้ต้องฝากบอกท่านผู้ชมก่อนว่าครอบครัวเรานี่ค่อนข้างจะสนิทกันมาก
ฮะ
อืม
นะครับเพราะว่าจำได้ว่า Love Too Long คราวที่แล้วที่มาเนี่ยจะเป็นบ้านเก่า
ใช
ใช่
ตอนนั้นเพิ่ง่จีบกับพี่เอ
แต่ยังไม่
อ่า
เพราะว่า
ได้กันนะตอนนั้นยังไม่ได้กันเท่าไหร่
แล้วก็ตอนกลับบ้านพี่เอก็ฝากผลไม้ฝากเงาะ
เออใช่
<laughs> เออ
เป็น
ครับ
ใช่
ฝากเงาะไปให้กินที่บ้านวัน่นี้มาบ้านใหม่แล้ว
ใช มาบ้านมา
อ่า
แต่รายการนี้เป็นรายการที่ต้องบอกว่าอยู่คู่กับทรูมานานมาก
10 กว่าปีละ
เป็นแบบคอนเซป
13
13
ต์
14
ปี
เป็นรายการที่คอนเซปต์ชัดเจนคอนเทนต์ดีมาก
ขอบคุณมากค่ะพี่
นี่ก็เหมือนเดิมนะพี่เอ
เออ
ครับ
สวยไม่ส่าง
ครับผม
พี่ พูดผิด พี่ต้องบอกว่าสวยมากขึ้น
เข้า สวยมากขึ้นเพราะว่าเข้าวงการใหม่ๆนี่เล่นเป็นน้อง
เออ หญิง
อืม
บ้านทรายทอง
เล็ก
ใช่
ชายกลางนี่เขาเล่นเป็นหญิงเล็กเล่นเป็นน้อง
เออ อืม
พอแต่ปางก่อนนี่ก็เถิบมาเป็นคู่มั่น
เออ
อ่า
และปัจจุบันเล่นเป็นเมีย
<laughs>
<laughs>
จริง เฉลยมาซิว่าวันนี้ทำเมนูอะไรคะ
อย่างเปลี่ยนแล้ว
ถ้าเป็นข้าวข้าวหน้าหมูบ้านอ๋อมครับ
เออ
นี่ชื่อง่ายๆเลย
เฮ้ย
งงไหม
ก็หมูอ๋อมจะทำแบบเนี้ย
จริงป่ะ
ใช่ครับ
จริง
วันนี้ต้องถือว่าพิเศษมากเพราะว่าไม่ใช่แบบมันเป็นอาหารประจำบ้าน
อืม
อ่า
ที่แบบคิดอะไรไม่ออกก็ทานอันนี้
ใช่ คิดอะไรไม่ออกทานอันนี้
ใช่เขาอยากทำมัน
อ๋อ
ข้าวหน้าหมูบ้านอ๋อม
เนี้ยครับ
บ้านผมนี่คือข้าวผัดกะเพรา
อ๋อ
กะเพราไก่ไหมหรือกะเพราหมูพี่
ใช่ ได้หมดกะเพราลูกชิ้นกะเพราหมูกรอบแต่ขอเป็นผัดกะเพราใช่
อ๋อได้กะเพราได้ทุกกะเพราเออ
ได้ครับ
แต่ก่อนอื่นผมขอชื่นชมคุณหนุ่มนิดนึง
อ่ะ
เรียกผมหนุ่มธรรมดาพี่เอ
ผม ได้ เพราะว่าเป็นคนที่
อะไร
ใส่บาตรทุกเช้า
โอ้ยเรื่องจริงเหรออนุโมทนา
ใช่ใช่
ผมตามไอจีอยู่ผม
สาธุ
ครับ
เห็นเป็นคนที่แบบโอ้โหทำงานเสร็จดึกๆก็ตื่นมาใส่บาตรได้ผมชื่นชมมาก
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
ไม่ทำมานานแล้วเพราะว่ากลางวันเนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำสังฆทานหรือไปเข้าวัดไปนั่งสมาธิไงอ๋อ
อืม อืม เพราะว่าเราทำงาน
เราทำงานเราก็อาศัยตอนเช้าเจอพระท่านเดินบิณฑบาตเนี่ยก็แวะใส่บาตร
อืม อืม
ใช่
ก่อนไปทำงาน
อืม
อ๋อผมชื่นชมจริงๆชื่นชม
ครับแล้วก็ทำจนเป็นประจำจนทำให้แบบสอน
อืม เป็นนิสัยเนาะ
ภรรยาสอนลูกแล้วภรรยาชอบใส่บาตรด้วยเหมือนกัน
อื
ครับ
ม
แต่ถามนิดนึงคนเขาไม่แตกตื่นหรอว่าโอ้โหอยู่ศรรามมายืนริมถนน
บางคนบอกว่าสร้างภาพ
เฮ้ยมีอย่างนั้นด้วย
มีด้วยเหรอเรา
จริงจริงคอมเมนต์เข้ามา
อ๋อ
โอ้โหนี่
อะไร
จะบอกว่าตากล้อง
พี่จะทำไปด้วยค่ะ
พวกเรานี่ชุดเดียวกันเลยนะ
นะ
ใช่ ก็
รายการของผมก็ใช้ตากล้องของพี่อ๋อมนะ
ตอนแรกก็พอพี่หนุ่ม
ตอนแรกมายืมตังค์
<laughs>
ตอนที่แบบจะซื้อกล้องจะเปิดสตูตาออสเนี่ยแหละกับพวก
ชื่อว่าอะไรเขาชื่ออะไรคนนั้นอะออสออส
ชื่อออส วันนี้มาผ่านไปจากวันนั้นน่ะที่ Lovetaurant เนี่ย
เป็นยังไง
วันนี้จะแต่งเมียใหม่แล้ว ก็บอกผมไปแล้วว่าเดี๋ยวจบรายการนี้ขออัดคลิปอวยพรแต่งงานกับเมียใหม่หน่อย ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะอันเนี้ยไม่ได้เรื่องปลอมนะ
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
พี่หนุ่มถามหน่อยสิพอมีครอบครัวแล้วชีวิตเปลี่ยนไหมอะ
ว่า เปลี่ยนไปเลยอ๋อม
จากเดิมอะจากเดิมชีวิตพี่เป็นยังไงก่อน อยู่ที่ยังไม่มีแฟนมีครอบครัว
คือแรกๆ พี่ก็ไม่ได้อินอะไรมากนะพอลูกเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเริ่มอยู่กันเป็นครอบครัวมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งพอมาเป็นโควิดเนี่ย
น่ารักออกลูกอะ เออ อ่ะช่วงโควิดเนี้ย
คือมันกลายเป็นว่าเราเริ่มรู้สึกมากขึ้นว่า เฮ้ยความสุขที่มันแท้จริงอ่ะมันคือครอบครัวนะอ๋อม
เออ คำนี้เลยอ่ะ
เพราะตอนที่เรายังไม่แต่งงานเราก็ยังไม่รู้ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เราก็ใช้มันจนสุดแล้วอ่ะ
อืม
กับเพื่อนกับใครแล้วก็เฮฮากันเต็มที่ไปหมดแล้ว ตอนนี้พอมาเป็นครอบครัวมันคือแบบ
อืม
แทนที่จะไปนั่งอยู่ร้านข้าวต้มคนเดียวก็แบบ ซื้อกับข้าวแล้วก็เข้ามานั่งกินกับภรรยาแล้วก็ดูลูกดีกว่า
กลับบ้าน อื
อืม
มันก็แบบเป็นความอบอุ่นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า
ม
มันไม่ใช่เป็นคุณค่าทางภายนอกที่เป็นเรื่องของปัจจัยหรือเป็นเรื่องของมูลค่าทางเงินหรือวัตถุ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
ใช่ จริงๆแล้วความสุขมันอยู่ใกล้ตัวเรามากแหละ
ใช่แล้วโดยเฉพาะแบบเรามีหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยพี่เอน่าจะเข้าใจ
ครับผม
มันก็จะมีความเป็นพ่อบางทีแบบเกิดใครเป็นอะไรขึ้นมาในบ้านอย่างเงี้ย เราก็ต้องเป็นหลัก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ใช่แบบวีจิเป็นอะไรป๊าป๊าเอียงอยู่เงี้ย คือ
<laughs>
แรกๆก็อาจจะเป็นได้บ้างกล้องสั่นเลยนะเราหัวเราะกล้องสั่นเลยไปหมดเลยกล้องสั่นกันหมดเลยนะพี่เอเอียงไหม
นะ <laughs> ผมไม่ครับผมไม่ค่อยดื่ม
อ๋อดูดแทนเหรอดูกัญชาแทนเหรอ
อัน
<laughs> ไม่ได้
ทำ
<laughs> เกือบ
ดูด
กับพี่แน่ทำกับข้าวอร่อย
เกือบ อ่
พี่
ดูกั
า
หนุ่มไม่ได้
ญชานี่เอง
ตาเยิ้มทั้งวัน
ดูด
อ๋อ
ไม่ได้ดูดหยอด
หยอด
หยอดใต้ลิ้นเลย
<laughs>
อ๋อ วันนี้อาจารย์อ๋องจะทำเหรอ
อันนี้หนอมทำเอง
วันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ
เพราะว่า
นานๆออมจะลงมือให้ใคร สักคนหนึ่ง
อืม
โอ้โหแล้ว
สักคนหนึ่ง
ต้องเดี๋ยวก่อนนะ
นะ
ต้องกินด้วย
ต้องกินนะ
โอ้โห
ต้องกินด้วย
ตายละเอาอีกแล้ว
ขออนุญาตให้กินด้วย พี่หนุ่มปกติพี่หนุ่มเข้าครัวทำกับข้าวด้วยไหม
ทำกับข้าวพี่นี่ทำทุกอย่างเลย
จริงป่ะ
ทำกับข้าวให้ภรรยาทาน
อ่า
ทำกับข้าวให้ลูกทานตอนเช้าทำกับข้าวเสร็จออกไปถ่ายละคร
หุย
ใช่
พ่อบ้านอ่ะ
ใช่ แต่งานบ้านเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของภรรยานะเพราะเขาก็จะแบบว่า
อ่า ก็คือแบ่งแยกชัดเจนเนาะ
ละเอียดกว่าเรา
ใช่
แล้วอยากจะมีอีกคนไหมพี่หนุ่ม
ก็อยากจะได้ผู้ชายสักคนถ้าเกิดจะมีนะ
ออกมาถ้า
แต่อยากให้เขาห่างกันเขาจะได้เป็นพี่เป็นน้องกันพี่
อ๋อ
เออ
คือไม่อยากให้ชิดกันมาก
เป็นดูเป็นเพื่อนกันเกินไป
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราก็กลัวว่าเกิดว่าถ้าเกิดเราตายไปแล้วเดี๋ยวว่า ลูกอยู่คนเดียวถ้าเขามีพี่มีน้องจะได้แบบเป็นพี่น้องกัน
อืม
จริงๆนี่ถ้าเกิดว่าแบบไม่ต้องเป็นข้าวก็ได้นะพี่นะ
ครับ
เป็นแบบมาม่าเกาหลีอะไรเงี้ย
มาม่าเอาไปผัดก็ได้ครับ
นะ
ใช่ครับ
แบบกำลังแบบเมาตึงๆจัดๆอย่างเงี้ยก่อนนอน
<laughs> นะ
โอ้โห
อยู่เลยหลับสนิทเลย
นี่คุณหั่นเห็ดตั้งใจหั่นอย่างนี้เลยฮะ
พี่ตั้งใจหั่นนะพี่หนุ่มมาทั้งที
โอ้ ผมเดาคือข้าวน่าจะเป็นราดข้าวแน่มากกว่า
ใช่ครับผม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวมีไข่ออนเซ็นให้ด้วย
ผมรู้ไหมว่าทำไมญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องมีไข่ออนเซ็น
อ้าวทำไมครับ
เพราะอะไรพี่หนุ่ม
พี่เอรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าข้าวของญี่ปุ่นเนี่ยข้าวมันนุ่ม
อ๋อ
และข้าวมีความร้อนสูง
อืม
ถ้าเกิดมากินกับไข่เจียวเนี่ยมันก็จะนุ่มเหมือนกันหมด
เออ
อ๋อ
texture มันจะไม่มี มันก็เลยจะต้องเอาข้าวเนี่ยใส่ออนเซ็นไปปุ๊บ
อ๋อ
มันจะได้
มันก็จะสุก
อ๋อ
แล้วมันจะเหมือนไข่เจียวญี่ปุ่นที่มันเป็นแบบเวลาเป็นไข่เป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
อ๋
อ่
มันจะกินข้าวกับ
อ
า
ไข่เจียวแบบเกรียมๆบ้านเราไม่ได้เพราะ
เออ
อ๋อ
ว่าข้าวคนไทยส่วนใหญ่จะเป็นข้าวแข็งมากกว่า
อ๋อ
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้นี่เป็นความรู้เป็นความรู้
เป็นความรู้เป็นความรู้ครับเป็นความรู้
แสดงว่าเป็นคนชอบไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเนาะ
ไม่ใช่เขาเล่ากันมาเขาเล่ากันมาแล้วก็มาเล่าต่ออีกที
อ๋อ อ่ะเสร็จแล้วไปทานกันพี่หนุ่มแล้วเดี๋ยวไปคุยกัน
เฮ้ยหอมอ่ะ จริงว่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแค่นี้ครับง่ายดายเขาทำให้ผมอย่างนี้
จริง
โอ้โห
ครับ
อ่ะรักเมียพูดด้วยรักเมีย
ครับหอมมาก
รักเมียมากเนี่ยครับ
รักเมียหลงเมีย เออ
ชีวิตคู่
ชีวิตพี่จะดีขึ้นเรื่อยๆ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปพูดคุยกับพี่หนุ่มกันต่อเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
ครับ ครับผม
ได้เลยครับผม
เออความรักอ่ะช่วงหน้าค่ะ
ครับ
เสร็จแล
อ้าวเสร็จ
มาแล้ว
้วพี่หนุ่มชิมชิม
แล้ว
ชิมฝีมือ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หืม
คือ
เรื่องอะไร
ข้าวหน้าหมูบ้านอ๋อม
ข้าวหน้าหมูบ้านออก
มันก็คือใช้ชื่อเมนูนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สมมติว่าผมเกิดไปแบบไลฟ์
<laughs>
Facebook สด
ก็บอกว่าข้
พรุ่งนี้ผมมาไลฟ์เลย
<laughs> อ่า
แล้วผมทำอย่างเงี้ย
าวหน้าหมูบ้านออก
อ่า
บอกว่าผมทำเมนูเลย
อืม
ข้าวหน้าหมูบ้านอ๋อม
บ้านออก
ด้านอ๋อม
พี่หนุ่มถามหน่อยดิพี่หนุ่มไปเจอกับภรรยาได้ไง
ผมไปเจอเขาที่ฟิตเนส
ออกกำลังกาย
ใช่
พี่ไปออกกำลังกาย
อืม
ไปออกกำลังกาย
อืม
แล้วติ๊กเขาเป็น personal trainer
อ่า
อย่างเช่น อ๋อมเนี่ยต้องการจะดูแลรูปร่าง
หนูอยากหุ่นเหมือนวิกตอเรียซีเคร็ต
body weight
อ่า
เออนางแบบวิกตอเรียซีเคร็ตอืม
โทรหาเขา เขาจะมาหาอ๋อมที่วิภาวดีเพราะอ๋อมเล่นที่วิภาวดีเป็นหลัก
อ่า
อืม
เขาจะ move มาหาอ๋อม
อื
มาดูแลส่วนตัวเป็น
ม
private
อ๋
อืม
ซึ่งมาเจอกันตอนแรกเขาเห็นเขาแบบห้าวๆ
อ
เรารู้สึกว่าแบบ เราก็นั่งร้านข้าวต้มอยู่แล้วอ่ะ
มองไหมว่าเป็นทอมไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นทอมไหม
อ๋อไม่เขาก็ผมสั้นแต่แบบมีซิกแพคแล้วก็แบบ
อืม
คุยกันก็แบบ ก็เหมือนกับผู้ชายแมนๆ
อ่า
เราก็แบบคิดว่าเออ เราก็ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะเรา
เออ
อืม
ชอบนั่งข้างทางอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะแบบ ไปด้วยกันได้ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปทำความรู้จักกับเขา
อืม
อื
ก็ถามเขาเลยเหมือนเดิม
ม อืม
ว่า ผมเคยตอบในรายการนี้มา
เออ
10 กว่าปีแล้วผมบอกว่านั้นเนี่ยเรากำลังพยายามจะหา
อืม
คนที่เดินไป แบบ
เดินไปด้วยกัน
บน ทางที่เราจะเดินไปมันอาจจะมีกรวดมีอะไรอย่างเงี้ยระหว่างทางมันจะมีเตือนไม่ได้กันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็เจอจริงๆ
อื
ใช่
ม
เวลาไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
ก็ตอนเป็นแฟนกันก็ไปบู๊ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยซิ่งก็ซิ่งด้วยกัน
ที่ ที่เจอกันนานไหมกว่าจะตัดสินใจเป็นแฟนอ่ะ
เจอกัน ไม่นานแต่ก็คือเป็นตามระยะเวลาปกติของ
อืม
สักประมาณสัก3 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เริ่มคุยกันก่อนเพราะว่าวันแรกก็ถามเขาแล้วว่าเขามีแฟนหรือเปล่า
แสดงว่าถูกสเปคอ่ะ
อืม
ใช่สิเราถามเขาเลยวันแรกว่าคุณมีแฟนหรือเปล่าครับผมชอบคุณ
อืม เออ เอ้า
อืม
ผมขอเบอร์โทรศัพท์
เฮ้ยตรงประเด็นเลยอ่ะทำไมเป็นคนชัดเจนอ่ะ
ใช่ เราเสียเวลาไม่ได้แล้ว
เออ
อืม
แล้วเราก็ไม่ชอบการแบบ ต้องมาไลน์แล้ว อ่านแล้วไม่ตอบเครียดอีก
อืม
โทรเลยขอเบอร์โทรเลยรุ่นเราไม่ต้องโทรแล้ว
อืม
อืม
มันไลน์ไม่ได้หรอกมันต้องแบบยิงตรงเลย
อืม
ใช่แล้วก็ชัดเจนเขาบอกว่าไม่มีแฟน
อืม
ใช่ใช่
อื
โหแมนมาก
ม
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นนักแสดง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาชนะ Big Brother มา
ไม่รู้จักเขาว่าเขาเป็นใครอ่ะ
ใช่
อืม
คือมันเพียวมาก
อืม
มันไม่ใช่ว่ารู้ตัวตนเขาก่อนว่าโปรไฟล์เขาเป็นแบบนี้นะเขาทำอะไร
อืม
อืม
มาแล้วเราแบบเข้าไปในแบบเพราะเขามีโปรไฟล์แบบนี้ไม่ใช่
เออ
เราเข้าไป ในความรู้สึกที่เรา first impression เลย
อื
เราชอบ
ม
ชอบตรงไหนเอาก่อน
อ่า
เท่เท่เขาเป็นคนเท่
มองปุ๊บ อ๋อพี่หนุ่มชอบผู้หญิงเท่
เท่แล้วก็ห้าวห้าวแต่ตอนเข้าไปจีบก็แบบมุ่งตรงเลยนะ
ๆอืม
คือไม่แคร์ว่าคนในฟิตเนสคนอื่นจะเล็งกำลังเล็งอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมประกาศศักดาเลย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
พี่หนุ่มนี่คือพอพุ่งตรงประเด็นไปปุ๊บแล้วจีบติดแล้วเป็นแฟนกันแล้วตัดสินใจมีครอบครัวเลยเหรอคะ
ไม่เขาไปคุยกับแม่พี่
อืม
แม่พี่ไปบอกว่า
เขาไปคุยกับแม่พี่
ใช่ก็พาไปเจอแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าบ้านค่ะเข้าบ้าน
อ๋อ
แล้วบางทีผมก็ ไปถ่ายละครเขาก็กินข้าวกันเอง
อ๋
อืม
เขาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
จนหม่าม้าก็ถามว่าแบบ หนูมีตุ๊กตาให้หม่าม้าเล่นสักตัวได้ไหม
อืม
สักคนหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
อืม
ก็เหมือนกับว่าแบบ ชีวิตเขาก็คงจะผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะคิดที่จะมีครอบครัวเหมือนกันไหมว่าติ๊กก็35แล้วเหมือนกัน
อ
อืม
ฮะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมเป็นไหมพี่เอเป็นไหม
ืม เป็นไงครับ
หมายความว่า มาเจอกันแล้วคิดจะมีครอบครัวในเวลาที่ระยะเวลามันพอดีกันนะ
อ๋อคิด
คิด
ถูกป่ะมันถึงจะแมทช์กันถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่
แต่ตอนแรกไม่ได้คิดนะ
เพราะ
คือตอนแรกที่คบกันแรกๆอะยังไม่ได้คิดแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราคิดว่าเออมันสมควรที่ต้องอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ
อืม อืม คบมานานไงพี่หนุ่มคบ 12 ปีนะนี่คุยคบกันมา12
อ่า
ปี
จริงป่ะ
คบกันมา12 ปีแล้วแต่งงานแล้วตอนเนี้ย
แต่งงานกันมีกี่ปี
18 ปี
อีก6
อ่า
โอ้โห
เป็น18
แต่พี่เอโชคดีมากเพราะว่าอ๋อมเนี่ยผมเห็นเขามาตั้งแต่เด็ก
อ่า
อยู่กับพ่อตลอด
อืม
ใช่
เปล่าอ๋อ
แล้วเขาเป็นคนที่อยู่กับคุณพ่อมาตลอดแล้วคุณพ่อดูแลอย่างใกล้ชิดดีมาก
นี่ไง จริง
แล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นแบบ ต้องบอกว่าแบบ artist อะเป็น
อ่า
อืม
ศิลปินเนี่ยวาดรูปใส่กางเกงยีนผมยาว
ใช่ อืม
อ่าอ่า
เออใส่แว่น
เดินเซอร์ไม่สนใจ
ใส่แว่นเหมือนตีใหญ่อะใส่แว่นเหมือนตีใหญ่อะ
ไม่สนใจใครอะไรอย่างเงี้ยแต่คุมลูกสาวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอออืม
อ
อืม
อยู่กับืร่องกับรอยเลยแล้วนี่ก็รักคุณพ่อมาก
ม
อืม
ขังอยู่ในรถบีเอ็มอะ ทั้งวันอ๋อไม่พ่อออกมาเลยเหรอไม่เป็นไรให้ก็อยู่อย่างนั้นแหละ นี่มันจะ12 ชั่วโมงกันนะอ๋อมแต่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกชื่นใจนะ
อื
เพราะเป็นคู่ที่น่ารักในวงการมาก
ม อ๋อขอบคุณครับ
คือมัน match กันลงตัวมากอะ เราก็ยังไม่เคยคิดเลยว่า พ่อจะพูดคำเมื่อกี้ออกมา
เออ
เออ
ว่า พ่อก็ไม่ต้องเหนื่อยนะพ่อพ่อก็ได้พักก็เขามีคนดูแลเขานี่
เออ
อืม
เขาพูดถึงอ๋อมเมื่อกี้
ใช
ตอนที่
่
อืม
เล่นกับวีจิอยู่อะ คือเป็นคำพูดที่แบบ
อืม
ถ้าเกิดเราไม่
หายห่วงอ่ะ
ได้ทำงานด้วยกันมานานขนาดนี้พ่ออาจจะไม่ได้พูดคำนี้ให้พี่ฟังอะ
อืม อืม
ว่าแบบเหมือนกับเขายกทุกอย่างออกจากอกแล้วอะ
ใช
อ่ืม
ให้พี่เอดูแลแทน
เออ คือเหนื่อยแล้วกับลูกคนเนี้ย
ใช่
ซึ่งเขารัก
<laughs>
ไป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 สักที
มากแล้ว เขาก็เข้าไปพูดเรื่องหลานแทนเหมือนแม่ผมละ
ใช่
อื
จอมทัพหลับอยู่ข้างบน
ม อืม
อ๋อ
ซึ่งยังไม่ให้ถามเลย
<laughs> เออ
<laughs>
ใช่ไหมแขนงแรงกว่าราก
เออใช่พูดเรื่อง ใช่
เออ
ตอนนี้ก็แม่พี่ก็เหมือนกัน เขาก็จะไม่เลิกยุ่งวุ่นวายเบอร์โทรศัพท์พี่เนี่ยเขาแทบจะลืมไปละ
นะ จำเบอร์โทรศัพท์
ไม่โทรไม่มึงจะกลับกี่โมงกี่ไม่กินอะไรอยากไม่
อ่าอ่า ไม่เป็นไรอยู่กับหลาน happy เออ
วันๆเดี๋ยวจะพาวีจิไปเซ็นทรัล
เออ
อ๋อ
แผนกเด็ก
เออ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 
แล้วก็
มีความสุขนะ
ไปกิน คือถ้าผมไม่อยู่บ้านสักคนเนี่ยเขาจะมีความสุขกันมากเลย
<laughs>
จะไปช้อปปิ้งซื้อของเล่นซื้อดินน้ำมันเริ่มฝึกกล้าม
อืมอืมอืม
เออ
เนื้ออะไร เลือกเสื้อผ้าอะไรคือ
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่แบบ ชุ่มชื่นหัวใจ
อืม
นะพอมีลูกชีวิตมันจะเปลี่ยน
อืม
นะ
ใช่ครับ
วันนี้นะเทปนี้ดีแน่นอนเลยผมอยากรู้ประสบการณ์
อ่ะ
คือตอนนี้
อืม
ผมเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้น
ปัญหาอะไรพี่หนุ่มอืม
อะไรครับ
แต่ไม่เรียกว่าปัญหานะ คือผมทุกวันนี้ผมสถานการณ์เนี่ยคือผมนอนสาม
สถานการณ์ อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเนี่ยมันต้องมี
อืม
ทำยังไงกันฮะ
เวลาลูกหลับไง
โอ้ยแล้วเสียงดังอ่ะ
เราก็เบาๆสิ
แล้วเกิดลูกตื่นตอนนั้นพอดีอ่ะ
ก็
ไม่หรอกเด็กหลับยาว
เด็กหลับยาวเราจะรู้จังหวะ
ก็ ฉากกันออกมาแล้วแบบมันไม่มีอะไรอย่างงี้มั้ยหรือว่า
ไม่ก็เหมือนปกติ
ฮะ
ก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็หันไปมองอ๋อเหรออย่างเงี้ย
เขามองเราอยู่อ่ะสบตาเขาเงี้ย
เขาง่วง
เขาแป๊บเขาหลับ
เขาง่วง
เขาง่วงแต่เรา
เอางี้ไป
ฮะ
ทำของหวานมันจะเกินไปละเออ
อะไรได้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 เดี๋ยวเริ่มไหลยาว
อ๋อ
เดี๋ยวไหลยาว
ครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นเมนูง่ายๆนะครับเราทำเป็นวุ้นลำไยฝอยทองครับ ทำในคอนโดก็ได้นะครับผมสบายๆเลยมีลำไยแห้งครับผมมีฝอยทองน้ำตาลผงวุ้น เริ่มต้นคือเรานำลำไยแห้งนะครับผมเอาไปต้มน้ำก่อนอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะครับแล้วก็เราจะเอาเขาขึ้นมา พักให้เย็นแล้วก็ แบ่งมา ส่วนหนึ่ง ผมแล้วก็เราจะ เอาผงวุ้นใส่เข้าไปก่อน แล้วเราก็จะคนให้เขาผงวุ้นกับน้ำลำไยเนี่ยเข้ากัน ที่เราคนนี่ให้ผงวุ้นเขาเข้าเป็นตัวเนื้อเดียวกับตัวน้ำลำไยเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเราใส่ตอนเดือดเนี่ยตัววุ้นก็จะเป็นก้อนๆนะครับ เราก็มาตั้งไฟครับในระหว่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวพิมพ์ของเราผมก็ใช้พิมพ์ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องใช้พิมพ์ที่ยุ่งยากมากมายใช้ถ้วย แล้วนำฝอยทองที่เราทาน บางทีเราซื้อมาแล้วเรา ทานวันแบ่งทานวันละนิดละหน่อยนะครับ ทานเยอะกลัวอ้วนเนี่ยเราก็เก็บไว้มาทำเป็นตัววุ้นได้ แล้วก็ในตัวของลำไยแห้งนะครับผมเขาก็จะมีสรรพคุณ คือเวลาเราทานต้มเป็นน้ำลำไยเนี่ยก็จะช่วยในการลดอาการวิงเวียนศีรษะได้นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับผมเป็นวุ้นน้ำลำไยฝอยทองครับผมที่เป็นเส้นๆเป็นคือฝอยทอง
อะไรเนี่ยพี่เอ มีฝอยทองด้วย
อะไรนะพี่ขออีกที
ครับ วุ้นน้ำลำไยฝอยทองครับ
โหดูซับซ้อนมาก
ครับผม
ชิม
เดี๋ยว
คือ
คราวหน้าผมมานะรายการนี้เดี๋ยวผมจะทำ ปลาหมึกยัดไส้หมูสับทอดกระเทียมต้มจืด
เออ
<laughs>
ไม่
Love is ของพี่หนุ่มอ่ะรักคืออะไรเหมือนเดิมไหมตอบเหมือนเดิมไหม
อะไรนะ
รักคืออะไร Love is
love ความรักเหรอ
ค่ะ
โอ้โหตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เป็นไงอ่ะอืม
มันยิ่งใหญ่มากเลยอะ
อืม
พูดไปมันก็แบบ คนก็ไม่เข้าใจนะ
อืม
คือวันที่ลูกคลอดหรือวันที่แบบเราเห็นลูกอะ
เป็นไงพี่ร้องไห้เลยไหม
เราก็จะเราไม่ถึงร้องไห้แต่เราก็จะรู้สึกเหมือนที่เขาจะพูดกันว่าเราก็จะรู้ว่าพ่อเราอะเขารักเราขนาดไหน
รักเราแค่ไหนอืม
ซึ่งมันก็เป็นนิยามของคำนี้จริงๆอะ
เออ
ถูกป่ะมันคือ safe zone ของทั้งภรรยากับลูก
อืม
มันไม่ใช่ทั้งความรักนะมันคือความปลอดภัยตลอดทั้งชีวิตของเขาอะ
อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะต้อง คิดเป็นกระบวนการขั้นตอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็แบบ มันเป็นการเติมเต็มให้ตัวเราด้วย
อืม
ซึ่งตัวเราพอมีเขาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกปลอดภัยเหมือนกัน ใช่เวลาก่อนออกไปทำงานเนี่ยก็จะแบบ หอมเขานะ
อืม
บอกว่าบีจีป๊าป๊าไปทำงานนะลูกนะเดี๋ยวป๊าป๊ากลับมานะ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ เราต้องอยู่เพื่อเขาอ่ะคือถ้าเกิดสามอ่ะ
อืม
หรือว่าครอบครัวจะเป็นสี่หรือเป็นอะไรก็ได้อ่ะ แต่ถ้ามันรวมเป็นหนึ่งแล้วอ่ะ มันมั่นคงเสมออยู่แล้ว ถูกป่ะ
อืม
ก็เหมือนพี่เออ๋อมจอมทัพถ้าสามคน
อืม
ความรักมันคือทั้งหมดอ่ะ
อืม
all
อืม
ใช่ป่ะพี่ติ๊กวีจิมันครบ
อืมอืม
ถ้ามันครบมันก็ดีไง มันจะเป็นสิ่งที่มันสมบูรณ์
อยู่กันเลี้ยงลูกกันอย่างเงี้ยสามคนพ่อแม่ลูกอ่ะมีปัญหาบ้างไหม
มี
อืมส่วนใหญ่หลักๆปัญหาอะไรของพี่หนุ่ม
ของพี่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่แบบ คุณแม่เขาเคยเป็นคน active มาตลอด
อ่า
พอลูกเริ่มโตเขาก็เริ่มอยากจะ ทำอะไรบ้าง
อยากจะไปทำงานทำนู่นทำนี่ทำอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เขาเคยทำอ่ะ
เออ
แต่เราเนี่ยคิดว่า
อย่าพึ่ง
3 ขวบแรกเนี่ย
อืม
ยังไงก็ตามเนี่ยคนที่ต้องใกล้ชิดมากที่สุดคือแม่
พ่อแม่เออ
เดี๋ยวเข้าโรงเรียนก่อนแล้วค่อยไปทำแต่ถ้าแบบเวลาที่จะไปเล่นฟิตเนสหรืออะไรที่แบบเป็นเบาๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือว่าไอ้ส
อืมอืม อ่า แค่เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
ตันหรืออะไรที่มันอันตรายต้องหยุดทันที
อ๋ออ่า
stop
อ่า
stop เลย
เออ
แล้วหน้าที่หลักคือแบบดูแลพี่
อืม
ดูแลงานให้พี่ ดูแลบ้านถ้าเกิดลูกอ่ะเข้าโรงเรียนแล้วก็จะมีเวลาว่าง
อืม อืม
ถูกไหมฮะตอนนั้นเนี่ยค่อยคิดกันว่าณโลกปัจจุบันตอนนั้นเนี่ยอยากจะไปทำอะไรก็ไปทำ
อืม อืม
แต่พี่อ่ะถือว่าหน้าที่ผู้ชายพี่ก็จะ
เป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่หัวหน้าครอบครัวพี่ก็จะทำด้านนี้
เออ อื
อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดแบบ
ม
มีปัญหากันบ้างเล็กน้อยที่จะต้องแบบทัศนคติไม่ตรงกันเนี่ยจะเป็นเรื่องนี้
ค่ะ อ่า แล้วเวลามีปัญหากันใครแบบว่างอใครอะพี่
ส่วนใหญ่เหรอ
สมมติงอนกันนะ
ส่วนใหญ่
ทะเลาะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยจะสวนกันเลยใช่
ปะทะเลยเหรอ
ปะทะ
โอ้โห
ชนกับชนเลย
อืมหืมอืม
แต่แบบพอมันผ่านขึ้นมาปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบ บางอย่างมันก็ไม่ควรจะต้องชนหรือเปล่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เลือกวิธีที่จะปฏิบัติกันแบบไหนที่ให้รู้ว่า มันไม่ถูกต้องนะ หรือเราไม่พึงพอใจสิ่งนี้นะมันจะเหมือนกับว่า มันจะมีสัมผัสกันอยู่แล้วอ่ะสัญชาตญาณของความเป็นคู่อ่ะอย่างติ๊กเนี่ยเขาเป็นคนไม่หึง
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วเขาก็เข้าใจการแสดงเพราะฉะนั้นเวลาพี่ไปถ่ายละครเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเล่นกับนางเอกคนไหนแล้วต้องมีปัญหา
อืม
ทั้งที่ สมมุติว่าเราเคยมีแฟนมาเนี่ยบางคนหึงมากเลยนะ
เออ
กับการที่ต้องกอดนางเอกหรือหอมแก้มนางเอกถ้าเรามีแฟนนอกวงการหรือเขาไม่เข้าใจเรื่องงานของเราเนี่ย
อืม
เขาอาจจะผิดพลาดหรือเป๋ไปเลยก็ได้ถูกป่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมแต่นี่เขาเข้าใจอ่ะเขารู้
ทิวเขารู้ พี่หนุ่มฝากผลงาน
อ่า ฝากผลงานนิดนึงครับ
นิดหนึ่ง
ฝากรายการ Lovetaurant ครับ
อืม
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ แน่
ให้กับแฟนๆทุกคนติดตามตลอดเพราะว่า
ค่ะ
คอนเทนต์ดีจริงๆครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกครับละครเรื่องภริยาครับผม
ค่ะพี่หนุ่ม อืมเข้มข้น
ครับผม
แสดงด้วยกัน
ใช่เป็นเมียพี่หนุ่ม
นะฮะใช่แล้วอีกเรื่องนึงบังเกิดเกล้า
อ่า
กับคุณป๊อกปิยธิดาครับเร็วๆนี้
ค่ะ อ่า
อ่า
ฮะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับ
อย่างอื่นก็กรุบกรุบหยิบหยิบ
ทำอะไรก็เป็นข่าว
<laughs> เป็นกระแส
โตแล้วเบื่อ
เป็นกระแส
โตแล้วเบื่อ
เออ ถือว่าเราโอเคพี่มีกระแสไง
บางทีพี่นี่ธรรมดามากเลยนะอ๋อพี่ยังงงเลยบางทีแบบว่าในไลน์คือเด้งขึ้นมาอีกแล้วอะไร
เออ มีอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรอีกเลย
เออ
ยังไม่ได้อะไรเอาอีกแล้วเหรอ คือมีแบบพูด
ตลอด
แบบ
อืม
ครับ ติดตามข่าวได้
ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆ
ด้วย
ขอบคุณ
เลยน
ความยินดีพี่อ๋อมพี่เอ
มากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ
ะ
ยินดีมากที่เจอทุกๆคนนะครับ
มากครับ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่เดี๋ยว
พี่ๆ
ครับผม
เจอกันที่กองละคร
ใช่ครับผมต้อง
ครับผม
วันนี้
เจอกันอีกนาน
นะ
เจอกันอีกนานค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมกลับมาเจอกันใหม่ในรายการ
ครับ
Lovetaurant ที่นี่เวลาเดิมวันนี้อ๋อมแล้วก็คุณเอแล้วก็พี่หนุ่มศรรามลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
คืนนี้เขย่าขวัญลูกอีกแล้วอ๋อมครับ
บางทีเราไม่ต้องกลางคืนก็ได้ไงพี่หนุ่ม
ตอนไหนอะ
อ่ะตอนเวลาว่างของเราอ่ะช่วงว่างอ่ะ
เช้า อ๋อเอาเวลาว่างเลยเหรอ จริงอ่ะ
จริง ไม่จำเป็นจะต้องกลางคืนนะ
จริงเหรอพี่
อ่า
คุณนี่กระจกรอบบ้านคุณเลยนะ
อืม
นี่ผมคิด
โอเพน
นี่ผมไปกินข้าวอยู่ตรงที่คุณทำอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย